ไปเบิ่งเรื่องของการสกัดกั้นยาเสพติดกันบ้างค่ะ ตำรวจตระเวนชายแดนค่ะ พร้อมกับทหารตำรวจปกครอง ปปส. นะคะ ได้รวบแก๊งลักลอบขนยาบ้าค่ะ จับกุมผู้ต้องหาได้ 9 คน ยาบ้ากว่า 200,000 เม็ดนำกันค่ะ ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 23 ค่ายศรีสกุลวงศ์ นายชูศักดิ์ รูยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน แถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาเก้ารายพร้อมกับของกลางค่ะ เป็นยาบ้า 218,000 เม็ด รถยนต์ 4 คัน รถจักรยานยนต์ 6 คัน อาวุธปืนไทยประดิษฐ์ 4 กระบอกค่ะ เพิ่นจับได้อยู่ในพื้นที่อำเภอวานรนิวาส โดยชุดปฏิบัติการข่าว ร้อย ตชด. 236237 ได้ร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสกลนคร อำเภอบ้านม่วงค่ะ เจ้าหน้าที่ ปปส. ภาค 4 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าว สปก.ทบ. ตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร ได้ซอยกันขยายผลเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่ โดยไปสืบทราบว่าสิมีการลักลอบขนยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ ก็เลยร่วมกันวางแผนจับกุมดังกล่าวค่ะ
นายชูศักดิ์ รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับเนาะ ก็บอกว่าตามนโยบายป้องกันสกัดกั้นนะครับ และก็เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดน
ค่ะ
Seal Stop Safe ของรัฐบาลนี่นะครับ ก็คือเป็นปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดนะครับ เพิ่นว่าหยังกับภาษาอังกฤษคุณนิชานัน
No drug no dealer ค่ะ
ของนายภูมิธรรม เวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และก็รองนายกรัฐมนตรีนะครับ จังหวัดสกลนครก็เลยได้บูรณาการผนึกกำลังทุกภาคส่วน เปิดปฏิบัติการอิหยังครับ
Re-X-ray
แม่น ก็คือค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ผู้ค้า
ค่ะ
นะครับ กำชับมาตรการยาแรงนะครับ พุ่งเป้ายาเสพติดหมดไปจากสังคมนะครับ และก็สแกนตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะขจัดยาเสพติดให้เบิดไป หากพ้อเจ้าหน้าที่ละเลยปฏิบัติหน้าที่ การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับ ต้องได้รับโทษตามระเบียบของกฎหมายต่อไป
เพิ่นเอาจริงเอาจังนะคะ
มาตรการยาแฮง เพราะว่ายาเสพติดตะกี้มันบ่ค่อยแฮงปานใด เห็นบ่ บัดนี้เพิ่นเฮ็ดมาตรการยาแรง ยาแฮงกว่าเก่า เป็นบ้าเขาก็เก่าอีก ผู้ใดไปเสพเบิ่งเด้อนะครับ อย่าไปหาเฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน แนวมันบ่แม่นแนว รู้ตนพ่อ หรือตนแม่ หรือตนบิดามารดานะครับ ผู้ที่เพิ่นต้องมารับโทษรับกรรมกับเฮานี่ล่ะนะครับ ลูกติดคุกแล้วพ่อแม่ก็บ่แม่นว่าดีใจเด้
ค่ะ
ดีใจอยู่ว่าลูกไปอยู่ในคุกบ่มาฆ่ามาเป็นหยัง แต่ว่าในใจลึกๆ ความเป็นพ่อเป็นแม่นี่ ยากแค้นที่สิเว้าหยังได้เนาะ
ค่ะ